วันนี้ออเกสจะไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วก็มีข้อห้ามอะไรบ้างคะ
อย่าเอานี้ไปแย่ แล้ว แล้วมันอันตรายมากเลยนะ
โอเค
อย่าเอาอาหารไปให้ชนสัตว์แล้วแล้วมันจะ ทำร้ายผู้อื่นได้
โอ้แล้วออเกสสัญญาว่าอะไรบ้าง
มีกวางมีนกกระจอกเทศแล้วก็มีช้าง
แล้วออเกสสัญญาว่าจะไม่
ไม่งอแงไม่ดื้อ ไม่วิ่ง
เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลย
เย้
เย้เย้
เย้เย้
ไปเจอกันที่สวนสัตว์ค่ะ
เราไปเจอที่สวนสัตว์มีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวไปดูกัน
ได้
นี่ค่ะ เราก็ถึงแล้วนะคะ เสียค่าจอดรถกี่บาท สี่สิบบาทใช่ไหม โอเค ไปกันเลย
เราจะเข้าไปในเมืองแล้วก็มีไลออนด้วยสิงโต
อุ้ยน่ากลัวจัง
แม่คะ แม่เรามาดูสวนสัตว์กัน
มาดูเข็มขัดอะไร
สวนสัตว์
อ๋อส่วน
สวนสัตว์สวนสัตว์
โอ้โหช้างตัวใหญ่มาก
เรามาดูสวนสัตว์กันเรามาดูสวนสัตว์กัน
เกดดูดิช้างมันเต้น ไปเอาเกดพาไปดูอะไรดี
เราจะไปดูนกด้วย
เขาย้ายไปอยู่ข้างหน้าแล้วหรือเปล่าลูก อันนี้เขากำลังก่อสร้าง นู่นเขาย้ายไปด้านโซนนู้นแล้ว ทางนู้นจะเป็นกวาง ไป มาทางนี้ค่ะ เอาไปตรงนู้น
ดีใจ
นั่นไงกวาง
กวางอะ
ไปเอาเกดเดินนำไปก่อน
แม่หนูจะให้อาหารกวางอะ
มันไม่มีอาหาร เขาไม่ให้อาหารไงลูก เดี๋ยวกวางมันจะกัดมือ
ไม่ มันไม่โกรธมันน่ารักอ่ะ
โอเค
มันไม่กัด
ไปเลย เดินตรงไป
อยากจะไปอ่ะ
เกดกำลังจะพาไปดูกวางนะคะทุกคน
แม่ แม่คะมันไม่มีนกยูงหรอ
นกยูงเขาน่าจะย้ายไปเพราะว่ามันน้ำท่วม นั่นไงกวาง นี่ค่ะเกดกวาง
มานี่ เจ้าวางมานี่
<laughs> อ้าวขี้ต้ม <laughs> อ้าวเกิดเหตุไม่คาดคิดครับทุกคน <laughs> เออนี้เอาใส่เลย
เอ๊ะ
ฮะ
เนี่ย
โอ้อย่าเอามือไปแหย่นะคะ อันตราย
แม่ไม่ออกมาเลยอ่ะ
มีกี่ตัวเอาเกณฑ์นับสิ
หนึ่งสองสามสี่ ตัว
โอ้ตัวใหญ่มากเลยลูก ตัวใหญ่ไหมลูก
ใช่ ไม่ออกมาเลยอ่ะ
สวัสดีจ้าเต่าทำอะไรอยู่ ดูทุกคนตัวใหญ่เลย
แม่มันมีตาด้วยอ่ะ
จริงเหรอ โอ้ยเกมมาดูตัวนี้ดิ มันกำลังกินผักบุ้ง
ไป มันกินผักบุ้งจริง
อุ้ยมาเร็วมาฝั่งนี้
ไป
นกเงือก
แม่
ได้ไหมลูก
แม่
มาจับมือแม่ โอ้โห ข้างบนนี่คือนกเงือกนะคะทุกคน เอาเกมมาดูตรงนี้ ว้าว นกเงือกเยอะเลย บรรยากาศดีมากนะคะทุกคนดูดิ
แม่
โอ้โห ทุกคนดูนกเงือกดิ เห็นไหม นกเงือกตัวใหญ่มาก ออเกตก็คือชอบมากเลย
หนูป้า
ออเกตชอบไหมคะ
อาหารชอบตัวนี้อ่ะ
อ๋อ มันมีกี่ตัว
ไปที่ไหนเลยอ่ะ
เกตมีกี่ตัวลูก
แม่มันไม่มีตัวเลยอ่ะ
ข้างบนไงสูงสูง ทุกคนดูนี่ นี่คือนางนกเงือกหรือเปล่าใช่ไหม
มีกี่ตัว
มีหนึ่งสองสามสี่ตัวเลยอ่ะ
ใช่ หนึ่งหนึ่ง แม่นี่ก็อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวแม่ค่ะไปดูใกล้ๆมีลูกด้วยเหรอ
ลูกแล้วอ่ะ
อุ้ยตัวนั้นสวยมาก เห็นไหมทุกคน ตัวนั้นสวยมาก โอ้โห สวยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูสัตว์อื่นกันต่อดีกว่า เก๊ป้าเดี๋ยวเราไปดูสัตว์อื่นกันมาตรงนี้ โอ้โห อุ้ยมีนกตัวเล็กด้วย
นกอะไรอ่ะ
เรามาดูกัน
นกตัวเล็กเหรอ แม่มันแม่ว่ามันคือนกอะไร นกแก้ว
นกแก้ว อุ้ยมันพูดได้ด้วยเกดไปคุยกับมันเร็ว เกดไปคุยกับมันเร็ว
อะไรอ่ะ ว่ามันคืออะไรคะ มันคืออะไรอ่ะ
ทำอะไรคะ
ทำอะไรอ่ะ
หนูชื่ออะไรบอกมันดิ อุ้ย
ชื่ออะไร
แก้วมันว่า มันบอกว่ามันชื่อแก้วเกด นี่ชื่อนกแก้วเหรอ สวัสดี
แก้ว
สวัสดี นั่น ตัวนี้หรือเปล่าที่มันพูดได้อ่ะ สวัสดี
สวัสดี สวัสดี
เอาเกดมาตรงนี้เร็ว
เอา แม่มันอื้อ
อื้อเหรอ เธออื้อเหรอเจอนกแก้ว นั่น
แม่จะเน้นพูดได้แหละ
ใช่ อะไรนะ โอ้ยตัวนี้มันพูดได้นะทุกคน เออทำอะไร
อะไรนะ
โอเคไปพูดดิ
ทำอะไร ทำอะไรอ่ะนกแก้ว
<laughs>
นกอะไรอ่ะ ถามฉันเอ้า
มันพูดว่าอะไรลูก
แม่ ดูน้ำอ่ะ
ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เก็บบ๊ายบายเร็ว
บายบาย
มา มาทางนี้ อุ้ยกระต่าย
ไปเหรอ
โอ้ว้าว นี่คือกระต่ายนะทุกคน
อะไรอยู่อ่ะ
กินอะไรเจ้ากระต่าย
อะไรก็จะมา แม่ แม่ขามยาวมาก
ขามันยาวเหรอลูก
ใช่แม่ดูนี่
นี่ ไหน
แม่มันไม่มีกี่ตัวเหรอ
มีสองตัว หุยมาดูตัวนี้นี่ อันนั้นอะไรอ่ะเกส
ลิง
อันนี้คือมาโมเสส นี่คือมาโมเสส
น่ะเราไม่เป็นมันน่ารัก
อ๋อ เป็นลิงกลุ่ม เป็นลิงในกลุ่มลิงโลกใหม่ มีหางยาว หากินกลางวัน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ว้าว นี่มีสองตัวค่ะ
แม่ตอบมันไม่มีแม่เหรอ
มันตัวเล็กลูก
แม่มันเรียกหาแม่เหรอ
อืม มันตัวเล็ก มันคือลิง มันคือลิงมาโมเสส ตัวเล็ก สวัสดีลิง
แม่ไปดูแม่ไปดูในของป้า
โอเค
แม่ดูนี่
หุย
นี่ แม่ดูดิ
เฮ้ยน่ารักอ่ะสีเขียว นี่คืออะไรอ่ะนี่คือนกแก้วอีเคลกตัส เกระวังรถนะลูก ว้าวสวยมาก
แม่ ดูดิ
หุยนี่กระต่ายเยอะเลย
ใช่กระต่ายมีลูกด้วย เฮ้ย เป็นตัวเลย
ทุกคนดูน่ารักอ่ะ
แม่ขา
ตัวนี้กำลังนอนอยู่นะคะทุกคน อันนี้คือมีอยู่สองตัวน่ารักมาก บายบายเจ้านกแก้ว ว้าวนี่คือกระต่าย
หนูชอบกระต่ายอ่ะ
กระต่ายเยอะแยะเลยจะเอ๋ แกอย่าเอานิ้วแย่นะลูกมันจะกัดมือ
แม่ แม่ขามันหิวอะไรอ่ะ
อันนี้คือกระต่ายค่ะ
แม่ขาไม่หิวแครอทหรือเปล่าอ่ะ
น่าจะใช่นะแต่เราไม่มีอาหารให้มันเลยอ่ะ
สวัสดีเจ้ากระต่าย แม่ไม่จะกินหมู แม่ขาไม่ได้จะกินหนูอ่ะ
มันจะกินหนูเหรอมันไม่กินหรอก
ใช่ อือ
เจ๊ตัวนั้นก็นกแก้วเหมือนกันหลายสีเลยมาดูดิ
ใช่ โอเค
ว้าวนี่คือนกแก้วอะไร
ว้า วสวยจัง
สวยจังเลยอันนี้คือนกแก้วมาคอ นี่คือนกแก้วมาคอสีแดงค่ะทุกคนโอ้โหสีสวยมาก
แม่จะไปดูกระต่ายอ่ะ
ไปดูได้เลยเดี๋ยวแม่ขอดูนกแก้วก่อน คนเห็นไหมนั่นสีแดงสวยมากเดี๋ยวต้องดูด้านข้าง อุ้ยทุกคนดูดิ นกแก้วมาคอสวยเลย เกดอย่าเอามือไปแย่สิ ป้าไปดูตัวอื่นกัน
แม่
อุ้ยนี่ลิงลิงลิง
มีอะไร เฮ้ย
ลิงแมกกาเบหงอนดำโว้ย อุ้ยมันดูมันเล่นกันดิ โอ้โหมันโชว์ด้วยมันโชว์ด้วยเกด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าว
โหลิงโชว์ใหญ่เลย โอ้โห
แม่ไม่เล่นอะไรอ่ะ
มันเล่นห่วงอ่ะ
แต่หนูเล่นไม่เป็นอ่ะ
<laughs> โอ้ยมันโชว์กายกรรมให้เอาเกดอันนี้คือลิงอะไร ลิงหูแดง ว้านี่คือลิงหูแดงนะคะตัวนี้เขาจะตัวเล็กกว่าลิงเมื่อกี้
แม่
อันนี้ลิง
นี่น่ารักอ่ะ
ลิงโมนา
แม่ดูดิ เฮ้ย
หุย
มันน่ารักอ่ะ แม่มันน่ารัก
น่ารักเหรอ
อุ้ย ดูตูดมัน แม่ทำไมผมมันมันเป็นแดงๆ
นี่เอาเกสมาดูตัวนี้ตัวเล็กๆ
เล็กมันนอนอยู่โอ๊ยทำไมมันหน้าแดงอ่ะ
โอ้ยมันหน้าแดงเหรอ อุ้ยอันนี้คือลิงอะไรอ่ะ
อีกอะไร
นี่คือลิงเดอ เดออะไรอ่ะ เฮ้ยตัวนี้มันลายลายดีนะ
เหรอโอ๊ย
โอ้โห ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปดูสิงโตนะคะ ใช่ไหมเกส ตอนนี้ออเกสกำลังจะพาทุกคนไปดูสิงโต นี่ป้ายใหญ่เลย
ถ้าค่ะเป็นหนูเป็นบีบีหนูก็ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวเหรอ
ใช่
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ
หนูจะ หนูจะไม่เอาเนื้อไปแหย่สิงโตอีกแล้ว
ใช่ค่ะ มันแหย่ไม่ได้ มันงับนิ้วขาดเลย
โอเค แม่มาดู แม่มันใหญ่มากเลย แม่มันใหญ่มาก
ใช่ มันใหญ่ลูก
แม่หนูไม่จะ แม่หนูไม่อยากจะ
ป้อนอาหารน้องได้นะคะ
ดูดูดูคุณ คุณน้าป้อนอาหาร
ป้อนได้นะคะ
<laughs>
อะไรอ่ะ จะร้อนอ่ะ มันจะเนี่ยไหม มันจะเนี่ยไหม
ขายเป็นถังนะคะ
แม่ดูมันร้องไห้สิ
มันร้องไห้เหรอ เก็บมาดูฝั่งนี้ไหมลูก
อะไร
พูดดีๆ โอเค จะมาอะไร
ไหน
นี่ไง
แล้ว
<laughs>
แม่มันมีอันนี้ด้วยมันจะระเบิดไหมอ่ะ
ไม่ มันเป็นตอไม้เฉยๆ เข้าไปตรงเร็ว แม่จะถ่ายรูป
เอ้ยถึงไหมเนาะ สำลีมาลูกมาเร็วๆอ่า สำลีเร็วกินกับพี่หน่อย
<laughs>
เร็วๆมาใครจะกินเร็วๆหวงมาอีกจ้าหาก นั่น <laughs> เก่งจังเลย เก่งจังเลย อ่าจับเลยค่ะ
โอเคยืนขึ้นได้ไหมยืนขึ้นตรง
ยืนขึ้นข้างบนก็ได้ค่ะ
ไม่ถอดรองเท้าก็ได้ลูกนี่ยืนตรงนี้
ยืนเลยค่ะ
ถูกต้องเก่งมาก
อ่า อ่าให้คุณแม่ถ่ายรูปเลย โอเค
<laughs> เก่ง ให้ตัวเดียวเลยเหรอลูก มีตัวเดียวที่มันหิวอ่ะ
ใครจะกิน ปีเตอร์มาเร็วๆปีเตอร์ มันจะกินไหมเนี่ยตัวนี้
เก๋หันหน้ามาหาแม่หน่อยสิ จับแล้วก็แล้วก็หันหน้ามาหาแม่หน่อย
อ่าจับเลยค่ะ จับเลย
เขาอิ่มแล้วลูก
กิน
เอาเลยค่ะ
เก๋หันหน้ามาหาแม่ด้วย
<laughs>
<laughs>
อ่าจับเลยค่ะ สำลี
ไม่ดีไม่รอ
สำลีเร็ว
เราตัวหลอก
ใครจะกินอ่ะ
ใครจะกินอ่ะมาเร็ว
ใครจะกินน่ะเร็ว
เร็วเร็วๆเนี่ยเร็ว
ตัวนี้มันแก่ไหมหรือยังไง
เมลอน
<laughs> ดูตัวนู้นนอนสบายมาก
อ่าจับเลยค่ะ ใครจะกินอีกเนาะสำลีไม่กินเหรอ สำลี
<laughs>
จะหลับอยู่
สิรับอย่างเดียวเลยอ่ะลูกอ่ะเร็ว ถึงไหมเนาะ
โอเค
โอ้โอ้ล่วงแล้วอ่ะไปไปค่ะลูกไปไปค่ะ
มันมี
ไปกันค่ะลูก
ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่ะ มันมันก็สี่ร้อยสิบเก้าบาท
สิงโตก็ขี้เกียจกินแล้ว มันง่วงแล้วลูก
นอนแล้วครับ
แต่มันก็หนักเท่ากัน
อากาศมันเย็น
ของมันยาวใหญ่
จะแย่งกันทำไมล่ะลูกไปก่อนลูก
จะแยกกันทำไมล่ะ
จะแย่งกันทำไม
รอบหน้าเราก็ซื้อแบบว่า
ก็ขอเสือ
<laughs>
เอออันนี้อ่ะอ่ะ
ก็ขอสำลีอ่ะ
ของสำลีอ่ะให้สำลีกิน
เออแล้วมีเสือไหม เสือมีอยู่บ่จะเสือ
บะมี่ค่ะ
เรืออะไรยังไม่มาบ้างคะ
ยีราฟก็ยังไม่มาค่ะ
ยีราฟเนาะ
จับได้ลูก เร็ว เร็ว ใครจะกินเนาะ
นี่เลย
โอเค
เร็ว
น้ำตาลก็กินอ่ะ
เร็วเร็วมาลูกมา
เออ
ไม่ต้องให้เขากินเลย
เหยียบมันเลยเหยียบ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โอเคด้วยนะคะ
เจอกันใหม่ค่ะ
เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย